ดึงดึง
เออโอ้ยเดี๋ยวกระเด็นนะโอ้ยหล่นเลยเห็นไหม
โอ้ยงอนงอนงอน ก็เลยครัับ
สวัสดีคร บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโพนี่
โพนี่ที เอส Shop Live Official
อ่ารายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นนะครับ
มาขึ้น
กับพี่ไบค์และ
น้องกัน
ใช่น้องซันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันเอ่ย
ตัวงางอีตี้
Rarity นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย รู้ไหม
ไหน
ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Dress Shop นะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าลายใหม่ของ Pony นะครับ ก็คือเป็น Pony Season หก แต่ว่าอ่าเนี่ยโลโก้เขาจะเขียนว่า Explore Equestria นะครับ แต่ว่าอ่าชุดอันเนี้ยอ่ากล่องอันเนี้ยมันคล้ายๆกับที่ Rarity ไปแมนฮัตตันในภาค สี่
ใช่
นะเคยดูหรือยังเอ่ย
อย่างเลย
ที่ว่าเขาไปแบบว่าประกวดทำชุดน่ะ
คุ้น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 
เออคุณคุณแล้วใช่ไหมนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะเป็น Dress Shop นะครับ หรือว่าร้านขายเสื้อผ้าของ Rarity นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะสามารถนำแบบออกไปพกพาได้ด้วย
ค่ะ ใช่
ใช่นะครับ
เราก็เอาของของพวกนี้เอาไปใส่ในนี้ได้เราก็ตัวงานอีตี้กับหมวกได้ด้วย
ใช่
เรางวดนี้พิเศษก็คือก็แกนขาได้นี่
ใช่ครับรุ่นนี้สแกนขาได้ด้วยแกะกันเลยดีกว่าไหม
โอเค
อ่ะแกะกันเลยนะ
อึ๊บดึงดึง
เออโอ้ยเดี๋ยวกระเด็นนะโอ้ยหล่นเลยเห็นไหม
โอ้ยงอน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 
อ่ะส่วนที่ไม่ใช้อันนี้เราก็เอาไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ
แล้วอันนี้ก็มีพวกนี้ให้ดูด้วยนี่
ใช่อ่ะ
เปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยนี่เปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยตัวบ้านก็ก็เป็นนี่มีหอนางอีกาอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นนางอีกา
เดี๋ยว เป็นนาฬิกานะครับ
แล้วก็เป็นรูปนางอีตี้เป็นรูปนางอีตี้ยืนมองอยู่นี่
นี่เป็นรูป Rarity ยืนมองอยู่ตรงนี้
แล้วก็แล้วก็ชุดของนางอีตี้
ใช
ชุดชุด่ขายของนางอีตี้
แล้วก็อันนี้เป็น
ที่หิ้ว
เป็นที่หิ้วนะครับ
พร้อมกับมาพกพาได้
ใช่ อันนี้เปิดออกมา
เปิดออกมาก็จะเป็นงานของนางอีตี้ได้เลยนี
อ่าไหนไห่นโชว์เพื่อนๆเลย
นี่
อ่า อ่า ตรงนี้นะครับ เวลาเราแกะออกมา มันจะเป็นพลาสติกตรงนี้แกะยาก น้อง ปกติน้องซันแกะเองหรือว่าคุณแม่แกะ
บางทีตัดตัดตัดชอบไปโดนตรงผม
อันนี้นะครับ มันจะมีวิธีดึงนะครับ คือหาด้านหนึ่งที่มันมีได้ขึ้นมาแบบเนี้ย เนี่ย แล้วเราก็ดึงอย่างนี้เลย ปุ๊บ
ชึบ
เห็นปะหลุดง่ายไหม
นะ
อ่า
และฝั่งขวาก็จะเป็นจะเป็นเปิดเปิดงานของนางอีตี้ออกมาปุ๊บก็จะเจอเสื้อผ้าของนางเจอเสื้อผ้าขายของนางอีตี้
ครับ
แล้วด้านนี้ก็เป็นที่แต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้ว
ใช่
อันนี้ยังไง
อันนี้เป็นชุดเหมือนกัน เป็นชุดเหมือนกันนะครับ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว
นางอีตี้
ซึ่งใส่อะไรมาด้วย
ไก่ ผ้าพันคอมา
ใส่ผ้าพันคอให้เพื่อนดู แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้คือชุด
ชุดของนางลิตี้
ใช่ไหม ใส่ยังไงอ่ะ
ที่ก็ไปงานต้องเอาอันนี้ออก
อันนี้เอาก่อนอ่ะ
แล้วก็ค่อยใส่เข้าไป
อันนี้เหรอ
ค่ะ น่าจะใช่
ใช่ไหม
นี่ไงได้แล้วได้แล้วก็ได้แล้ว
ไม่ได้อ่ะทำไมพี่ใส่ไม่ได้อ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
พี่ไม่ใส่ผิดหรือเปล่า
มันเดี๋ยวของมา
อ๋อนี่ไงได้แล้วอ่า
ได้ได้
อันนี้คืออีกชุดหนึ่งหุ้ยสวยมากเลยชุดเนี้ย
ใช่ใช่
แล้วเราก็ใส่มงกุฎด้วย มีมงกุฎมาให้ด้วยสีเหลือง
อันนี้คือ
นี่อุ้ยมงกุฎอย่างนี้เหมือนคล้ายๆของเซเลสเทียหรือเปล่า
ใช่คล้ายๆของเจ้าหญิงกระเทียงเราก็อะไรนะ
เจ้าหญิงทไวไลท์เหรอ
เออ ใช่ใช่คล้ายๆกันเลย
แล้วก็มี
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋า
อ่านในใส่กระเป๋าสิ อย่างนี้เหรอ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
ใช่
คือใส่อันไหนนะครับ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน อันนี้มีกระเป๋า อันนี้กระเป๋าใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีชุดอีกชุดหนึ่งอันไหนต้องซันมาใส่หน่อย
นี่อันนี้
ไหนต้องใส่ อุ้ยชุดนี้น่ารักมากเลย
ใช่ใช่
ชุดนี้มีปีกด้วย ชุดนี้มีปีกด้วยแบบนี้เลยน่ารักมากนะครับ
หรือว่าเขาให้ไก่คู่กัน
อันไหนกับอันไหน
อันนี้กับอันนี้ไหม
จริงเหรอ อันไหนเราลองใส่เราลองใส่ทับนะ
ไม่รู้เหมือนกันลองไก่ ลองไก่คู่กันดู ไม่ได้ไม่ได้ ต้องลองไก่อีกด้านหนึ่งเผื่อได้ไหม
<laughs> ไม่ได้เขาให้ใส่ด้านเดียว เพราะว่าเหมือนกับม้าเขาจะเล่นด้านเดียว แล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
มันจะมีกิ๊บแบบนี้นะครับสองสีในโชว์นี้
ใช่
โชว์หน่อยโชว์เพื่อนหน่อย
แบบเป็นเป็นรูปหัวใจเราก็มีเอ่อ
เนี่ยอันนี้
ควันหรือว่างม
ใช่ มีสีเขียวกับสีชมพู
งม
แต่ว่าจริงๆ พวกนี้ในแต่ละกล่องบางทีอาจจะมีสีที่ไม่เหมือนกัน
ใช่
นะครับ แต่ว่าเขาให้เอาไว้ใส่อะไรอ่ะ
ไก่ผงหรือเปล่า
ต่างหู พี่ไบค์เดาว่าเป็นต่างหู
อ๋อใช่ เหมือนกันอ๋องงแล้วก็คือ
นี่ไง ใส่เป็นต่างหูหน่อยน้องน้องซันลองเอามา
อ๋องงแล้วก็คือต่างหูอันนี้คู่กับชุดนี้
อ่า นี่ไง ใส่เป็นต่างหูได้ด้วยอุ้ยน่ารัก
อันนี้ก็คู่กับอันนี้
ใช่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 อ่า อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็น้องๆนะครับ สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆได้หมดเลย แต่ว่าแนะนำว่าเวลาเราเล่นกับอุปกรณ์พวกพวกนี้แล้วเนี่ย เราอย่าลืม เก็บให้เรียบร้อยด้วย เพราะว่าอุปกรณ์พวกเสื้อผ้าพวก ต่างหูพวกผ้าพันคอหรือว่าหมวกเนี่ยนะครับ ไม่สามารถหาซื้อแยกๆได้ ถ้าเกิดอยากได้ก็คือต้อง
ค่ะ
ซื้อเป็นกล่องเท่านั้นนะครับ
เอาอันนี้เป็นเศษแบบนี้เราผ้าพันคอก็จะมาด้วยกันยังไงเอ่ย
ใช่ใส่อีกด้านหนึ่งใส่อีกด้านหนึ่ง
นี่ได้แล้วได้แล้วด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้ด้านด้านนี้สวยกว่าด้านนี้สวยกว่า
ผิดด้าน ใช่
นี่เป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้ที่งานอีตี้ไปไปงาน วัดรูปใช่ไหม
หรอ อ๋อสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสแกนได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีมีบาร์โค้ดตัวนี้อ่ะพอเราเล่นเสร็จหมดแล้วเราทำไง
แต่ เก็บ
อ่ะไหนเก็บมาเลย
เก็บไป ปกติปกติหนูก็เก็บอย่างนี้เก็บไว้ไว้เรียง
ใช่ก็คือเราเราเราวางไว้ได้เลยนะครับอ่ะไหนกวาดมาหมดเลย
ก่อนนะชื่อ
นี่กวาดหมดเลยแล้วเราก็ กวาดเสร็จปุ๊บเราก็ปิด
ปิด ชุบ
แล้วเราก็สามารถ
พกพาไปไหนก็ได้
อ่า
แต่ระวังหายด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะกล่องมันเล็กเราก็ตัวต้มหูของมันด้วย
ใช่ครับ เพราะว่ามันอาจจะแบบว่าหลุดเปิดว่าเนี่ยเวลาเปิดเห็นไหมเวลาเปิดก็ให้นอนนะครับแล้วค่อยเปิดออกมาอย่างนี้
ว่า
ก็จะได้ไม่หล่นไม่ได้กระจายนะครับ นอกจาก Rarity Dress Shop แล้วนะครับ
อย่างนี้ ตีไง
วันนี้น้องซันนะครับ ยังสอยอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ก็จะมีตัวนี้
ใช่
ตีตัวนี้เป็น
ตี
Monster High นะครั่บ
ใช
ตัวที่ชื่อว่า โทรไล
ทองลายทริป
นะครับเป็นรุ่นอ่า Great Scalier Leaf นะครับ ที่ว่ากลายเป็นปลาปลาแมว
รุ่นใหม่
เป็นปลาแมว
เป็นปลาสิงโต
ใช่ปลาสิงโตนะครับ
ตอนตอนตอนแรกก็ พอเกิดงงไปว่ายน้ำไม่เป็นก็กลัวหน่อย
ใช่ แต่ว่าเขาก็เรียนเรียนรู้กันใช่ไหม แล้วก็ว่ายได้
ใช่ ตอนหนูดูแล้วพอตอนแรก ตัวทองลายไปไปแกล้งตัวลากูน่า
ใช่ แล้วเขาก็เลยโกรธกันแต่ว่าเราอย่าอย่า
ใช่
spoil มาก เดี๋ยวเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูเขาจะไม่สนุกนะ ต้องไปหาอยากอยากรู้ต้องไปหาดูกันเองใช่ไหมอ่า
ใช่ พี่ไปดูยัง
ดูแล้ว <laughs> อ่ะตัวต่อมาตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้คงจะน้องๆคงจะดูกันเยอะแล้วครับ
เก่าแล้วเก่าแล้ว
ตัวนี้เป็นทไวล่านะครับ
ใช่รุ่นหงอน
รุ่น รุ่นหลอนนะครับ หรือว่า Haunted นั่นเอง แล้วก็
คอนเทนต์ไทย
ตัวนี้
เป็นคลอดีนรุ่นชุดนอน
คลอดีนรุ่นชุดนอน อันนี้พี่ไบค์เคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้น้องซันอยากได้
แต่
แต่ว่าไม่ได้เตียงเนาะอยากได้เตียงเดี๋ยวไว้ไว้ไว้
ใช่ เดี๋ยวหาให้
ไว้ค่อยว่ากัน เดี๋ยวพี่ไปหาให้นะครับ
เดี๋ยวลองถามแม่ก่อนว่าหายหรือเปล่า
โอเค นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจตัว Rarity ที่เป็นตัว Dress Shop นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็
พี่ เออ
Instagram ของ
เต็ม
Pony ที เอช Shop
เทียช็อป
ใช่ครับ วันนี้พี่ไบค์กับน้องซันไป